มาดูกันว่าภาพที่เราสักเป็นแบบรายละเอียดเยอะๆอย่างเงี้ยพอตอนที่เราสักอ่ะเราจะสักยังไงเราจะทำยังไงเรามีวิธีการดูยังไงคืออย่างแรกพอตอนที่เราทำเส้นใช่ไหมให้เราแบ่งแยกเส้นออกมาก่อนคือ อันดับแรกเลยนะแบ่งแยกเส้นขนาดของเส้นก่อนพอตอนที่เราแบ่งขนาดของเส้นออกมาแล้วใช่ไหมว่าเส้นไหนมันใหญ่เส้นไหนมันเล็กมิติต่างๆอย่างเงี้ยพอตอนที่เราแบ่งออกมาเรียบร้อยแล้วอ่ะมันจะทำให้มันดูงานง่ายพอมันดูงานง่ายปุ๊บอะไอ้ส่วนรายละเอียดด้านในพวกนี้เราจะไปต่อได้ง่ายคือพอเราแบ่งภาพออกมาทั้งภาพเสร็จแล้วเราแบ่งในส่วนเส้นโครงสร้างหลักก็คือเส้นพวกแบบเส้นโค้งเส้นแขนเส้นหูตาตัวอะไรอย่างเงี้ยพอเราแบ่งออกมาเสร็จแล้วพวกเส้นด้านในอ่ะเราก็ค่อยๆแกะไปทีละมัดกล้ามเนื้อเนี่ยแกะไปทีละมัดแกะไปทีละมัดแกะไปทีละมัดพอตอนที่เราแกะไปแล้วได้สัก 2-3 มัดอย่างเงี้ยมัดต่อไปมันจะง่ายขึ้นเพราะว่าการดูอ่ะคือมันไม่ได้ดูแบบว่าภาพรวมอย่างเดียวนะมันจะต้องดูแบบเจาะทีละจุดเจาะทีละจุดเจาะทีละจุดในการดูแต่ว่าถ้าเราไปมองภาพรวมภาพใหญ่อย่างเดียวเลยบางทีมันอาจจะทำให้เราสับสนแล้วภาพมันอาจจะหลอกตาเราก็ได้เบื้องต้นประมาณนี้นะสำหรับภาพนี้นะมีมินิคอร์สอยู่มิมทำมินิคอร์สมาสอนภาพนี้โดยเฉพาะสอนสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะที่ไม่เคยจับเครื่องสักมาก่อนเลยไม่มีพื้นฐานวาดภาพด้วยเป็นมือใหม่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยมิมก็จะปูพื้นฐานให้ส่วนคอร์สเนี้ยมันจะเป็นคอร์สเล็กๆนะมินิคอร์สภาพเดียวสอนภาพเดียวภาพนี้แต่สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกสไตล์งานราคาเท่าไหร่ดีคอร์สราคา 6,900 1 ภาพนะลองคิดดูว่าถ้าเราทำ1ภาพแล้วเราจะสามารถสักภาพถัดไปถัดไปถัดไปได้อีกกี่ภาพถ้าเราสักลูกค้าคนหนึ่งได้สมมุติ 3,000 เราสัก2คนนี้ก็ได้ค่าคอร์สคืนแล้วเราสัก3คนนี้มันก็จะเป็นกำไรขึ้นไปเรื่อยๆแต่สำหรับ10คนแรกที่ทักมาแคปโพสต์นี้นะแล้วทักมามีให้ส่วนลดเหลือ 5,900 บาทแต่สำหรับใครที่เร็วกว่านั้นก่อน10คนนะภายใน5คนมิมให้ 4,900 บาทใน 4,900 บาทจะไม่ได้สอนแค่ภาพนี้นะจะมีแถมบทเรียนพื้นฐานไปให้ด้วยบทเรียนพื้นฐานก็อย่างเช่นแบบการหารอบมือ ทำเส้นคมทำเส้นน้ำทำเข็มลอยทำอะไรพวกนี้ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกสไตล์งานราคานี้รับแค่5คนเท่านั้นนะแต่ถ้าใครอยากจะเข้ามาเป็นเคสรีวิวคือเคสรีวิวจะต้องอัปเดตผลงานให้มิมดูด้วยภายในระยะเวลา1อาทิตย์เข้ามาเรียนปุ๊บภายใน1อาทิตย์ต้องมีงานส่งทุกวันไม่ใช่แบบว่าเข้ามาแล้วหายเลยจะเป็นเคสรีวิวนะมิมจะมาทำเป็นรีวิวลงหน้าเพจแล้วก็จะช่วยโปรโมทนักเรียนด้วยถ้าใครอยากจะเข้ามาเป็นเคสรีวิวนะแคปโพสต์นี้ทักแชทแล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจมินิคอร์สมิมให้แค่2คนเท่านั้นราคา 3,999 บาท และจะมีแถมทีมงานให้คำปรึกษาด้วยนะ ตลอดยาว 1 ปี ถ้าภายใน 1 ปีเนี้ยคือลงคอร์สนี้ไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าภายใน 1 ปีเนี้ยยังอยากทำสไตล์นู้นสไตล์นี้อยากจะไปเปิดร้านหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถทักมาคุยกับมิมได้มิมก็จะมีทีมงานในการตอบให้นะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าไม่ได้เป็นนักเรียนในคอร์สเรียนมิมมิมก็จะไม่ได้ให้คำตอบอะไรมากนักนะคะ ใครสนใจนะแคปโพสต์นี้ทักแชทแล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจมินิคอร์ส 3,999 บาท คุ้มมากมิมจะบอกให้สักภาพเดียวก็ได้ค่าคอร์สคืนแล้ว